Z T V.
ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ isuzu นะครับ แล้วก็อยู่กับผู้บริหารพี่ยุทธครับ สวัสดีคร
ครับ สวัสัดี
บ ไฮไลท์พี่เอ๊ะเห็นเขียนว่า
ครับ
สองจุดสอง Ddi MAXFORCE คืออะไรพี่
ครับ ครับ ก็อยากให้ทุกท่านนึกถึงในส่วนของนี่ครับ สองจุดสอง นะครับสองจุดสอง
ครับผม อืม
เครื่องยนต์แห่งอนาคตนะครับนี่คือพลังใหม่กำหนดโลก
ครับผม
ทีนี้สิ่งสำคัญคือว่าเครื่องยนต์พัฒนาใหม่นั่นก็คือมาตอบโจทย์ตรงที่ว่า
อืม ครับ
Isuzu มี หนึ่งจุดเก้า
ครับ
มี สามจุดศูนย์
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับ แอมบอกว่า แอมอยากซื้อรถยนต์แบบ สี่ ประตู อย่างเช่น Isuzu D-Max สี่
อืม
ประตู Isuzu Mu X นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วแอมบอกว่าวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ใช้ได้
อืม
แต่เนื่องจากว่าแอมอาจจะคุ้นเคยกับเครื่องยนต์ที่มีความแรงมากๆ
ครับ
แอมบอกว่ามีเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ สามพัน ไหม เพราะว่าภาษีรายปีก็อาจจะดูค่อนข้างเยอะไปนิดนึง
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้น สองจุดสอง นี่ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดตอนนี้เลย
ครับ แล้ว สองจุดสอง แรงไหมพี่
สองจุดสอง นี่นะครับแรงม้าก่อน
อืม ครับ
บางท่านบอกว่าตัวเลขแรงม้าเท่าไหร่ นี่คือ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
อ
แรงบิดืสูงสุด
ม
สี่ร้อย นิวตันเมตร
โอ้
ทีนี้ภาษาไทยครับ
ครับ
สตาร์ทติดไม่กดคันเร่งเราใช้คำว่ารอบเดินเบา
อืม ครับผม
รอบเดินเบาคือประมาณ แปดร้อยห้าสิบห้า รอบต่อนาที ทันทีที่แอมเนี่ยเร่งจาก แปดร้อยห้าสิบห้า มาแตะ หนึ่งพัน รอบ คือแทบยังไม่ได้แตะเลย
ครับผม
แรงบิดสูงสุดให้มาแล้วครึ่งหนึ่ง
โอ้โฮมาไวเนาะครับผม
กว่าครึ่งด้วย สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรมาแล้ว
ครับผม
แล้วก็แรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย อยู่จนถึง
ครับผม
สองพันสี่ร้อย
อ๋อ
ทีนี้สิ่งซึ่งอยากตอบโจทย์ในแง่การใช้งานของผู้บริโภคคือว่าเทอร์โบก็คือชุดอัดอากาศเนี่ยเป็นเทอร์โบแปรผัน
ครับผม ครับ อืม ครับ
ชุดกังหันปรับทิศทางไอเสียเนี่ยนะครับใช้วิธีการควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
จุดต่อมาคือเมื่ออากาศเข้าห้องเผาไหม้
ครับผม
หัวฉีดที่ฉีดน้ำมันเนี่ยใช้แรงดันสูงสุดคือ สองพันห้าร้อย บาร์ ซึ่งอันนี้คือแรงดันสูงมาก
อืม ครับผม
จุดต่อมาคือควบคุมจังหวะการจุดระเบิดใช้กล่อง อี ซี เอ็ม ที่แบบ Multi-Core นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ที่ให้อัตราเร่งเร็วแรงขึ้น
อืม ผม
ทุกอย่างเหมาะเจาะมากขึ้นเลยนะครับกับการใช้รถ
อืม
และก็ไอเสียต่ำสุดในตลาดแบบเดียวกัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆ
อ๋อ
แล้วที่สนุกกว่านั้นคือมาเจอกับเกียร์ออโต้ แปด สปีด
โอ้โฮ แปด สปีดเลยเหรอครับ?
ใช่ครับอัตราทดไล่เรียงตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาอย่างดี
ครับ
พอมาเกียร์ที่ หก เป็น Direct Drive
อืม
หมายความว่าถ้าวัดรอบชี้เครื่องยนต์รอบเท่าไหร่เกียร์หมุนรอบประมาณนั้น แล้วก็เกียร์ที่ เจ็ด เกียร์ที่ แปด ครับ เป็นเกียร์ Overdrive ก็คือเกียร์ทดรอบมากกว่าเครื่องยนต์
อ๋อ ไหลยาว ๆเลย
ก็จะไหลยาวๆเครื่องยนต์ใช้รอบต่ำลงเครื่องยนต์ทำงานเบา
ครับผมเออ ครับ
แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อืม
และเมื่อมาอยู่ใน Isuzu D-Max กับ Isuzu Mu X
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่แบบเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าถ้าเป็น
อืม
D-Max นี่คือ ตอนครึ่งมีเกียร์ออโต้แปด speed อันนี้คือแบบว้าวมากอย่างเช่น Safety Car
ครับผม โอ้โฮ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเป็น Mu X บ้าง Mu X มีตั้งแต่รุ่น Active Elegant Ultimate นี่คือมี สองจุดสอง ให้เลือกอยู่แล้ว
โอ้โฮ ครบเลย
แล้วก็ อาร์ เอส
ครับ
ตัวท็อปสุดที่เป็นรถแต่งมาจากโรงงาน Mu X อาร์
อืม
เอส นี่คือมี สองจุดสอง ด้วยเช่นกัน วันนี้นั้นก็อยากเรียนท่านผู้ชมครับว่ามีโอกาสอยากเรียนเชิญที่โชว์รูม
อืม
Isuzu ใกล้บ้านท่านครับ แล้วก็ทดลองขับมาดูครับ
ฟังแบบนี้แล้วนะครับ อยากจะให้มาสัมผัสคันจริง ๆ มาดูของจริงเลยนะครับ
ครับ
ที่บูธของ Isuzu ครับ รับรองเลยว่าถูกใจแน่ ๆ ครับ